สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อีก EP หนึ่งที่จะมาแนะนำเทคนิคเปลนะครับ เปลที่เราจะใช้ก็คือเปลแบบนี้นะครับ เปลธรรมดาธรรมดาครับ เป็นเทคนิคที่ ได้จาก คาโตะทีมครับ จะเป็นเทคนิคอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกัน แล้วทำไมถึงต้อง ขึ้นมาแสดงให้ดูถึง บนนี้ทำไมไม่ดูข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วครับ ก็ตอนนี้ต้นไม้ก็สูงประมาณ3 เมตรนะครับ ในชีวิตจริงเราจะ ต้องทำ หรือว่าใช้เทคนิคนี้ที่ความสูงมากกว่านี้นะครับ แต่ลักษณะในการใช้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอเค อย่างแรกครับ เลือกดูครับ ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงพอ มีระยะกิ่งพอที่จะผูกเปลได้ ระยะกิ่งก็ต้องเหมาะสมกับเปลที่เราใช้ครับ อย่างวันนี้ผมใช้เปลแบบนี้ครับ เปลธรรมดาธรรมดา เพราะนั้น โอเค เรามาเริ่มกันเลย แกะเปลออกมาครับ เลือกด้านก่อน ผมเลือกด้านนู้นก่อนครับ เพราะว่า ด้านนู้นไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเวลาผูกเชือกดึงเชือกให้ตึง มันจะผูกแล้วก็ดึงกลับมาลำบากนะครับ งั้นผมเลือกด้านนู้นก่อน สายอุปกรณ์ก่อน เปครับ จัดการสายเปก่อน ไปละ ผมเล็งว่าผมจะผูกตรงจุดนี้ ครับ สำหรับเทคนิคในการผูกใครจะผูกด้วยเชือก เงื่อนแบบไหนก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ยาวไปหน่อยครับเดี๋ยวขอปรับใหม่นิดนึง ปรับสายมันเข้าไปใกล้กว่านี้นิดนึงเดี๋ยวยาวไปก็จะ เทหย่อนไป ลำบากอีก โอเค ได้แล้ว ด้านหนึ่ง เด็กด้านหนึ่ง แล้วก็ย้ายไป หย่อนนิดหน่อยกำลังสบาย เสร็จแล้วครับตอนนี้เปลก็ถูกผูกแล้วที่ระดับความสูงซึ่ง เป็นความสูงที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเนาะ แต่ว่า แล้วทำไมเราต้องทำแบบนี้ คำตอบคือ เดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับผม ผมเลือกจะกลับมาด้านนี้เพราะว่าด้านนี้มีความสูง มีกิ่งไม้สูงที่ตัวเองจะสามารถจับ อย่างนี้ แล้วก็หย่อนลงมาในเปลได้นะครับ <laughs> น่ากลัวครับอันตรายคนส่วนใหญ่ชอบขึ้นเปลแบบนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับขึ้นเปลแบบนี้ เดี๋ยวตกลงไปเจ็บได้ครับเพราะนั้น เอาใหม่ครับ วิธีการขึ้นเปลเงียบนี่ครับ เอาขาห้อยสองขาก่อนนั่งคล่อมเปลก่อนนี่ ลูดไปลูดมาลูดมาลูดไปเพื่อให้ได้ระยะที่เหมาะสมของตัวเองได้ ตอนนี้อยู่บนเปลแล้ว ก็สูงอยู่นะ เก็บอุปกรณ์ได้ เดี๋ยวกลัวตก สบายครับ จริงๆแล้ว การผูกเปล การนอนเปลนั้น สำคัญที่สุดครับเรามั่นใจว่าเปลเราแข็งแรงเชือกเราแข็งแรง และ ผูกเงื่อนเชือกได้แข็งแรงแค่นี้เองครับเพราะนั้น ไม่ว่าจะเป็นความสูงแค่ไหนก็ ไม่มีผลครับ ผูกได้ทั้งนั้นแค่ให้ขึ้นลงเปลให้สะดวก ทีนี้เหตุผลทำไมว่าเราถึง เอาเปลเนี่ยมาผูกที่สูงกัน ที่พะโต๊ะมีกิจกรรมหนึ่งครับที่ เมื่อก่อนเราชอบนะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีโอกาสละคือ เราจะไปดูนกเงือก นกเงือกที่ว่ามันจะทำรังอยู่สูงสูง สูงมาก แล้วจุดที่เราจะถ่ายรูปนกเงือกให้ได้ดีที่สุด ก็คือ จุดที่ ความสูงเกือบจะระดับเดียวกับรังหรือว่าต่ำกว่ารังเล็กน้อยไม่ใช่อยู่อย่างนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือแหงนหน้าถ่ายแบบนี้ก็จะเหมือนวิดีโอชุดนี้ครับย้อนแสง มืด เห็นรูปนกไม่ชัด กิ่งใบไม้บังเยอะแต่ว่า เราเลือก ในระดับที่ใกล้เคียงกับ รังของต้นนกที่มีนกเงือกทำรังอาจจะสมมติว่าทำรังอยู่ต้นนู้นครับไกลๆเราเลือกอันนี้ แล้วเราก็ มาผูกเปลนอน รอนกเงือกมา การรอนกเงือกนั้น ต้องรอนานแค่ไหน ต้องเฝ้าสังเกตตลอดเวลาไหมไม่ต้องครับ นอนหลับรอได้เลยครับเพราะว่านกเงือกนั้นเวลาบินเสียงปีกของเขาจะตัดอากาศ ฟุบ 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 เราจะได้ยินเสียงได้ชัดครับแล้วเราก็ ตื่นขึ้นมาหยิบกล้อง ถ่ายรูปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ถ่ายรูปนกได้อย่างสบาย เหตุผลที่ เลือกใช้เปลสีเขียวก็เพราะว่า มันพรางกับ สภาพแวดล้อมครับ เราก็ ห่อตัวแบบนี้เหมือน EP แรกครับ เทคนิคเป อันนี้เราก็กลมกลืนแล้วล่ะแม่นกก็เห็นเราได้ยากขึ้นเราก็ นอนรอได้เลยว่า เมื่อไหร่นกจะมา พอนกมาแล้วก็ค่อยโดดมาถ่ายรูป ครับ อ่ะทีนี้ แต่วิธีการ ออกวิธีการลงจากเปลล่ะลงไง เหมือนเดิมครับ จับอย่างนี้ลูดเข้ามาแล้วก็ หาที่ขึ้นครับ เอ๊ะ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องสบายๆครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า แอดมินก็ อยู่กับเปลอันนี้มานานพอสมควรและนี่ก็เป็นเปลคู่กายด้วย เรียกว่าชอบละไปแล้ว